โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
พอแล้ว <laughs> สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
บ่ายซ่าฮาเฮ นะครับก็กลับมาหากันเหมือนเดิมกับผมเชษฐ์เชิญยิ้มนะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ครับผมนอกจากรายการของเราฮาเพื่อสุขภาพแล้วนะฮะเราก็จะมีของแจกของรางวัลมากมายเลยทีเดียวนะครับ
ครับ มากครับผม
ใครนะฮะที่โทรมาร่วมสนุกและเล่นเกมกับพวกเราแล้วนะครับถ้าเกิดว่าได้ของรางวัลไปนะฮะแล้วก็สายหลุดไปนะครับ
อ่ะ ครับ
แล้วทีมงานติดต่อไม่ได้นะครับ
อ่า ครับ
เราก็จะสละสิทธิ์ติดต่อคุณภายในอาทิตย์นั้น
อ่าอาทิตย์หนึ่งเราสละสิทธิ์ทันทีเลย
ครับผมถ้าติดต่อคุณไม่ได้ภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับ
ครับ
รับชมถึงสองช่องทางครับคุณผู้ชมครับเบาใจทีวีพอใจชาแนลแล้วก็ทาง
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท พอใจชาแนล ดอท คอม ครับผม
ครับผมอ่ะก่อนจะแจกรางวัลรายการของเราหาไว้ก่อนช่วงแรกช่วงแก๊กซ่าฮาเฮ
แก๊กซ่าไฮ เฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
คนเราถ้าเกิดมาชีวิตครบสามสิบสองเนี่ยนะมันก็จะดีนะ
ครับ อ้าวไม่พิการไง
ว่าดีเลยอ่าไม่พิการวิตาดี
เออ
หูดีจมูกดี
เออ
ร่างกายดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง
อยากจมูกดีไหม
เอาคนเราก็อยากจมูกดีนั่นแหละครับ
ไปเกิดเป็นหมา
มันเกี่ยวอะไรครับ
หมานี่จมูกดีนะครับ
ดียังไงครับ
โอ้โหขี้อยู่ตรงไหนก็ตามเจอหมดนะครับ
<laughs> บ้าเลยคุณเชษฐ์อ่ะไปดูฮะเรื่องนี้ตาบอดแต่จมูกดีเป็นไงครับไปดูครับ
เออ ครับผม
คนเราเนี่ยนะผู้หญิงไทยเนี่ยนี่หาเรื่องแต่งงานกับชาวต่างชาติเยอะนะพี่
เยอะ
ผู้ชาวต่างชาติเขารักใครรักจริงนะ
อ่าถูกถูกต้อง
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เนี่ยถ้าพี่ไปแต่งงานเขาคิดว่าพี่ได้ได้ชาวต่างชาติด้วย
โอ้แก่ป่านนี้เขาไม่เอา แล้ว
Where you come from?
ฮะ
เอา come from
ผมไม่มีฟอร์ม
<laughs> เอาไม่ใช่ฝรั่งเลยให้หัวขาวสวย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนแก่คนแก่เออพูดถึงชาวต่างชาติมีผัวเมียอยู่คู่หนึ่งผัวชื่อปีเตอร์
เออเลย ครับพี่
เป็นชาวต่างชาติเมียชื่อมารีเป็นคนไทย
อืม
มาอยู่กินกันเมืองไทยเลยรักกันมากแต่งงานกันด้วยนะ
ครับ
ว่าไม่รู้จะทำธุรกิจอะไรดีใช่ไหม เออเคยปรึกษากับเมียเปิดร้านอาหารดีกว่า
เออเนี่ยดีดี
เปิดร้านอาหารแบบว่าอาหารอิตาเลียนหรือพวกนี้
โอ
โอ้สุดยอดเลยเปิดร้านเปิดร้านมีวันคนตาบอด
้ ครับ
เข้ามากินที่ร้าน
อืมอืม
จะไม่ทันสั่งอะไรเลยครับยื่นเมนูให้ รับอะไรดีคะตาบอดหรอกโอ้ยไม่ต้องส่งเมนูให้ผมหรอก
ผมก็มองไม่เห็นอยู่แล้ว
ผมมองไม่เห็นผมจะสั่งไงอ่ะเอาแล้วคุณจะทำไงคุณเอาโต๊ะโต๊ะไหนก็ได้ที่มีช้อนที่เขากินเหลือไว้อะ
เออ
เอามาให้ผม
เอามาไหมฮะ
ผมผมจะได้สั่งผมจะได้รู้ว่าเขากินอะไรผมจะได้สั่งอะไรถูก
อ๋อ
ก็เอาช้อนมา คนตาบอดก็ดมดม อ๋อนี่มันสปาเกตตี้ใส่ซอสมายองเนสนี่
อุ้ย
ผมว่าเอาอย่างนี้มาที่มากัน
จมูกแม่นขนาดนี้เหรอ
โอ้โห ตาเขาบอดแต่จมูกเขาดี
เออพวกนี้แปลก
ชาติก่อนเป็นหมาแบบนี้นะจมูกดี
ชาตินี้เขาอาจจะเป็นก็ได้
<laughs> เขาเป็นคนตาบอดนี่แหละ
เออคนตาบอดเนี่ย
เออปีเตอร์เขาก็ไปเล่าให้เมียเขาฟังดิ
เออ
วันนี้มีคนตาบอดเขามากินนะ
อืม
เขามองไม่เห็นเมนูนะแต่เขาสามารถสั่งอาหารได้อะเพราะเขาใช้วิธีดมช้อน
เออ ดมช้อนจากโต๊ะที่กินเหลือ
ใช่ถูกต้อง
เออ
เขาบอกอุ้ยจะขนาดนั้นเลยเหรอดมอะไรจะรู้เลยเหรอ
เมียไม่เชื่อนะเด็
เออบอกเดี๋ยวเธอวันหลังมาใหม่นะเดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูพอวันรุ่งขึ้นมาอีก
ลุงตาบอดเนี่ยนะ
เออ ไปบอกเมียเลยมาลีมาลี
เออ
มาแล้วมาแล้ว
เออ
คนตาบอดคนนั้น
เออ
จมูกดีๆมาแล้ว
ครับ
บอกเอางั้นเอางี้ ถือช้อนไปเลย ถูไปที่เป้ามาลี
มาลีถูเนี่ย
เออถูที่เป้ามาลีเลยถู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 แล้วให้คนตาบอดดมคนตาบอดก็รับมาดม
เออ เออ ดมเสร็จ
แล้วก็ทิ้งช้อนเลย
ทิ้งมัน
ฮะไม่น่าเชื่อ
เออ
ว่ามาลีมาทำงานอยู่ที่นี่เอง ตามหามาตั้งนาน
เดี๋ยว ชิงกลิ่นมาลีเหรอ
เรื่องราวของคนตาบอด
ครับ
อ่ะดูของผมนี่
เป็นไงฮะ
เขาบอกข้อที่ถูกที่สุด
ครับ
ไม่รู้เป็นข้อไก่หรือข้อคนข้อแขนข้อขาเราไม่รู้นะ
ถูกทุกข้อหรือเปล่าไปดูกัน
อ่ะ อ่ะไปดูกันเลยครับ
แม่
ยังไม่กลับบ้านเหรอเนี่ย
จะอาจจะกลับไปไหนล่ะ
นี่ต้องไปรับลูกนะเนี่ย
รับไปไหน
รับลูกกลับจากโรงเรียนนะดิ
โอ้ใช่ใช่วันนี้ต้องรีบกลับเหมือนกันเพราะว่าต้องรีบสอนการบ้านลูก
ใครสอนการบ้านลูก
ผมเนี่ยสอนการบ้านลูกทุกวันเลยนะ
โอ้โหนี่เราเรียนคนละยุคคนละสมัยกับลูกเราจะไปสอนเขาจะจะไหวเหรอ
ลูกผมยังเรียนแค่ปสองปสามเองไม่เป็นไร
อ๋อ
มีอยู่วันหนึ่งเมื่อวันซืนนี่เอง
ฮะฮะ
ลูกได้การบ้านมาก็มาปรึกษาผมก็สอนเลย
ฮะ
การบ้านไม่ยากเลยเขาตั้งคำถามมาว่า
ว่าไง
จงหาคำตอบที่ถูกที่สุด
จงหาคำตอบที่ถูกที่สุด
อ่าคำถามก็คือ นางสาวนิโค
นะฮะ
ได้ไปซื้อพัดลมและทีวีเป็นมูลค่า ห้าพัน บาท
ในราคา ห้าพัน บาท
ในราคา ห้าพัน บาท
อ่ะฮะ
แต่พัดลมราคา หนึ่งพัน บาท
อ่า
อยากจะถามว่าทีวีจะราคาเท่าไหร่
อ๋อ
นี่
เขามี
ข้อข้อกอ
ข้อกอ
ห้าพัน บาท
เออ
ข้อขอ สี่พัน บาท
เออ
ข้อคอ สามพัน บาท
แล้วก็
ข้องอ สองพัน บาท
อ๋อ
ฉันก็บอกลูกตอบไปเลย
ง่ายมาก
แกตอบอะไรง่ายมาก
แหมเป็นฉันฉันก็ต้องตอบข้อคอ
อะไร
ไอ้ข้อข้อขอนี่สี่พันบาท
ใช่ไหม
เออ
แต่ผมตอบข้องอ
เอ้าทำไมแกไปตอบข้องอ
สองพัน บาท
เฮ้ยแกไปตอบข้องอได้ไง
อ้าวก็คำถามก็ถามไง
เออ
ให้หาคำตอบที่ถูกที่สุด
ถูกที่สุดแกก็เลยตอบไป
เนี่ย เออ สองพันมันถูกที่สุดแล้ว
ถูกที่ นี่โง่หรืองกเนี่ย
นี่เห็นไหม
เขาเรียกการเข้าใจผิด
ครับผม
เออมันคนละอย่างกันนะ
หาเพื่อสุขภาพไปแล้วนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะฮะถ้าอยากจะสั่งซื้อเจนฟู้ด
ครับ ครับผม
นะฮะก็นี่ฮะหมายเลขที่ขึ้นตรงหน้าจอนี่ฮะทีม
ทีมงานพี่หยองลูกหยีนะส่งถึงบ้าน
หรือจะโทรสายตรงถึงพี่หยองก็ได้
เบอร์อะไรครับ
ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้าครับคุณผู้ชมครับ
ครับอยากให้คนไทยสุขภาพดีดื่มเจนี่ฟู้ดกันนะครับ
อ่ะ ช่วงนี้ อ่ะเดี๋ยวพักดื่มเจนฟู้ดสักครู่ช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าฮาเฮ
แจกซ่าฮาเฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เละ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 พอละเละเละเละ
เละเลยเมื่อคืนไปเล่นงานร้องกันซะเละเลย <laughs> กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับช่วงนี้ชื่อช่วงว่าแจกซ่าฮา
แจกซ่าฮาเฮ
เฮ
นะครับก็ต้องซ้ำย้ำเตือนเป็นประจำนะฮะท่านใดโทรมาเล่นเกมกับเราแล้วได้ของรางวัลภายในอาทิตย์นี้ขอสงวนสิทธิ์เป็นอาทิตย์หน้านะฮะ
มา ครับ
หนึ่งท่านต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันอย่าปลอมชื่อปลอมเสียงเราตัดสิทธิ์ทันทีเลยนะครับ
หรือว่าท่านโทรมาแล้วแล้วได้รับของรางวัลไปแต่ว่าไม่สามารถที่จะจัดส่งที่อยู่ให้ท่านได้
ครับ ครับ
เราจะติดต่อภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับถ้าเกิดภายในหนึ่งอาทิตย์แล้วไม่ได้มารับของหรือให้ที่อยู่ไม่ถูกต้องเราขอตัดสิทธิ์เช่นเดียวกันนะครับอ่ะช่วงนี้ไปชมกติกากันครับ
ครับ อ่ะไป ครับผม
กาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด สิบ แผ่นป้าย ภายใน สิบ แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ ห้า กล่อง กล่องเล็กอีก ห้า กล่อง เราจะทำการคล้าแผ่นป้ายทั้งหมด แล้วเลือกมาเพียง สาม แผ่นป้าย จากนั้นพิธีกรจะเปิดเฉลยให้ หนึ่ง แผ่นป้าย แล้วให้คุณผู้ชมทายต่ออีก สอง แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ หากตอบถูกทั้งหมด คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัลหนึ่งครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง ห้า ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ สอง กล่อง มูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ บาท เสื้อจากสโมสรเจนี่ฟู้ดสมุทรสงคราม เอฟ ซี เงินสด หนึ่งพัน บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า สองพันสองร้อย บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลย เงินสดจำนวน สองพัน บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้า
เอาละครับ
รับทราบกันเรียบร้อยอ่ะ
ฮะผมโทรเข้ามาเลยนะครับ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้า
มาแล้ว
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีสวัสดีจ้า
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ชื่อจริงชื่ออะไรจ้า
ชื่อหมีค่ะ
ชื่อจริงอ่ะ
ชื่อจริงชื่ออรสาค่ะ
อรสา
อ่าโทรมาจากจังหวัดอะไรครับ
ปทุมธานี
ปทุมธานีนะครับอ่านี่นะฮะคุณอรสาครับแผ่นป้ายแรกอยากแจกแล้วครับเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่นะครับแผ่นป้ายต่อไปเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
เปิดเลย
เป็นกล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กกล่องเล็กขอให้เล็กนะคุณอรสาเล็กโอ้โห
กล่องเล็กนะครับ โอ้นะฮะ
เล็กจริงๆด้วย
แผ่นป้ายสุดท้ายนะจะประเดิมเปล่านะฮะสายแรกนะครับเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
เร็วครับ
ใหญ่นะขอให้ใหญ่ครับ
ใหญ่นะไม่เปลี่ยนใจนะครับขอให้ใหญ่โอมเพียงใหญ่โอ้โห
อ่า โอ้โหใหญ่จริงๆด้วยนะฮะ
เห็นไหม คาถาผมแน่นอนมาก
คุณอรสาครับมีสิทธิ์เปิดป้ายนะฮะเจนิฟูดหนึ่งสองสามสี่ห้าป้ายไหนครับ
ป้ายที่สองค่ะ
ป้ายที่สองนะเป็นเป็นของรางวัลเป็น
ไปสอง นะ ปุ๊บโอ้โห
โอ้เฮ้ยรับไปเลยนะฮะกาแฟนะฮะนาโนคอฟฟี่นะครับมูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ บาทให้ชื่อที่อยู่หลังไมค์ด้วยนะครับคุณอรสารนะครับเอาละครับแจกกันได้ง่ายแบบนี้นะฮะโทรกันเข้ามาครับหรืออยากจะสั่งซื้อเจนิฟูดนะฮะก็ที่หมายเลข ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า ครับผม
อ่ะ
สายต่อมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้เสียงดังฟังชัดชื่อจริงครับ
เอาละ
บัวชมพูค่ะ
บัวชมพู
บัวชมพูฟอร์ด
เดี๋ยวเดี๋ยวบัวชมพูนี่อยู่อุดรเมื่อวานก็ถามจริงตั้งแต่เล่นเกมมาได้ของรางวัลยัง
ได้ตั้งหลายเดือนแล้วค่ะ
อ๋อได้หลายเดือนแล้ว
โอ้ได้หลายเดือนแล้วอุดรอุดรอากาศหนาวว่าไม่ไงบัวชมพู
อ๋อ อ่า
ไม่ค่อยหนาวอะค่ะพี่
ไม่ค่อยหนาว
ไม่ค่อยหนาวเหรออยู่ดูอำเภออะไรครับ
เออ
อำเภอเมียงค่ะ
อำเภอเมียง
โอ้อำเภอเมียงครับผมอ้าวแจกเลย
โอ้ยว่าวเล่ากันซะสนะฮะ
แหมอำเภอเมียงเอาเบาเล่าเลยอ่าแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่อง
เออ อ่ะ
ใหญ่ครับผมอ่าป้ายต่อไปเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่อง กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กหวังว่าไม่ผิดป้ายที่สองนะคุณบัวชมพูกล่องเล็กอ้อเอาละ
เอ้ ยเอาละ
ลาบลื่นลาบลื่น
แผ่นสุดท้ายครับคุณบัวชมพูเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่ก็ขอให้ใหญ่
กล่องใหญ่โอมเพียงนะผมช่วยเพียงเพียงใหญ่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 อ๋อ้
โอ ยเป็นกล่องเล็กนะครับไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้อยู่ที่ดวงของท่านนะฮะอ่ามีเล็กกับใหญ่เท่านั้นที่จะทายถูกหรือไม่ถูกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ชื่อจริงจ้า
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
ได้ยินชัดเจนครับชื่อจริงชื่ออะไรจ้า
ชื่ออรุณสวัสดิ์จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
จังหวัดสุรินทร์
โอ้โหอรุณสวัสดิ์นี่ขาประจำ
จังหวัดสุรินทร์เสียงเพราะอยู่คนเดียว
ครับผมอ่า
แอปแบลป่ะไม่รู้
อรุณสวัสดิ์ครับแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่อง ใหญ่ครับผมอ่าป้ายต่อไปเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
อ่า
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะกล่องเล็กขอให้เล็กแล้วรุนสวัสดิ์เอาละ
กล่องเล็ก เอาละครับอ่าแผ่นสุดท้ายครับเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะฮะ
กล่องใหญ่นะคะขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่อ่า
นี่ เล็กอีกแล้วนะฮะคุณอรุณสวัสดิ์นะฮะยินดีด้วยนะครับที่
เล็กเลย
โทรมาแล้วไม่ได้รางวัลแต่ไม่ได้พรุ่งนี้โทรมาร่วมสนุกได้ใหม่นะฮะวางหูสนิทด้วยศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้าอรุณสวัสดิ์นี่ก็โทรมาประจำเลยนะฮะอ้าว
โทรบ่อยโทรบ่อย
สวัสดีครับ อ้าวสายหลุดไม่เป็นไรนะครับ
หลุดหลุดสายหลุด เติมเงินเยอะๆนะครับ
นะฮะ ครับผมนี่คนที่โทรเข้ามาแล้วติดเป็นประจำนี้ก็แบบนะฝีมือ
เก่งมากเก่งมาก
ฝีมือมากนะฮะอาจจะมีเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันฮะสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าชื่อจริงครับผม
เอาละ
พิทยาครับ
พิทยา
วิทยาใช่ไหมครับ
ครับ
เพชรลีป่ะ
อ่า จังหวัดอะไรครับ
เพชรบุรีครับ
อ่าสำเนียงเพชรบุรีนะอ่าอยู่แถวอะไรอยู่อยู่อยู่แถวไหนครับอำเภออะไร
นั่นเพชรลีจำเสียงได้ เอ อ
อยู่
ครับ
อยู่ในเมืองครับ
อยู่ในเมืองนะเอาละครับอ่าแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับผมแผ่นป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
ในเมืองเออ
เล็กครับ
เล็กขอให้เล็กโอ้โหเป็นกล่องใหญ่
เล็กนะ ใหญ่ครับผมโอ้โหไม่เป็นไรครับคุณวิทยาโทรมาใหม่อันนี้นะฮะสายแรกๆนะฮะคุณวิทยานะครับเอ่ออ่า ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้าอยากสั่งซื้อเจนิฟูดศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้านะครับอ่าสวัสดีครับ
อุดหนุน
สวัสดีค่ะ
ชื่อจริงจ้า
อ่า
อมรวันนครปฐมค่ะ
อมรวันนครปฐมอ้าวพรุ่งนี้คุณจะไปทางนครปฐม
นครปฐม ผมจะไปที่ร้านสมควรการยางตรงสนามกอล์ฟ
ครับผมเนี่ยไปขโมยแม็กเขาเหรอฮะ
<laughs> คือรู้จักการเปลี่ยนแม็ก
อ๋อรู้จักกันเพื่อนฝูงกันไปทักทายกันอ่ะแผ่นป้ายแรกเลยนะฮะเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับคุณอมรวันแผ่นป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
ครับผม ใหญ่นะครับ
เล็กค่ะ
เล็กนะ
เล็กขอให้เล็กขอให้เล็กโอ้โห
โอ้โห
ใหญ่แล้ว
ใหญ่นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรพรุ่งนี้โทรมาร่วมสนุกกันได้ใหม่นะฮะวางหูให้สนิทด้วยนะครับสายอื่นจะได้โทรติดต่อเข้ามานะฮะจะได้เล่นกันเยอะๆจะได้สนุกสนานนะครับหก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะฮะ อ่าเจนิฟูดนะครับทานแล้วเพื่อสุขภาพสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปิยพงศ์โคราชครับ
โคราชอีกแล
ปิยพงศ์โค้ราชบ้านคุ้ณเชษฐ์อีกแล้ว
วโอ ย คนโคราชแล้วโอ้ยคนคุกใหญ่เอ้ย
เก่งมากเลยนะฮะ
อ่ะ
แผ่นป้ายแรกครับเจนพุทธกล่อง
ใหญ
ใหญ่ครับผม
่ อ่า
ป้ายต่อไปครับปิยพงศ์เจนพุทธกล่องเล็กเจนพุทธกล่องใหญ่
กอง
เร็ว
กอง
เร็วครับ
กล่อง
เล็กครับ
เล็กนะฮะ
กล่องเล็กกล่องเล็กขอให้เล็กขอให้เล็กโอ้โหกล่องใหญ่
ใหญ่นะครับ
ไม่ได้จ้อยสมนาพูดชา
<laughs> เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะเราพักดื่มเจนพุทธสักครู่
ครับผม
แล้วช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าฮาเฮ
ซ่าฮา เฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลองมองดูฟ้าฝูงนก
เอาพอแล้วพอแล้ว
อ่า
เอาละครับกลับมาสู่ช่วงที่สองช่วงแจกซ่าฮาเฮ มาแล้วสายแรกมาเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอชื่อจริงเลยนะครับ
ธีรศักดิ์จากอุทัยธานีครับ
จิรศักดิ์จากอุทัยธานีนะครับรับชมชัดแจ๋วดีนะฮะ
ชัดครับ
โอเคเปิดเลยเล่นเลยถ้าชัดแล้วก็เอาละครับมา ป้ายแรกเจนิฟูดกล่องเล็กป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่กล่องใหญ่ใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่หรือเปล่าใหญ่ครับ
โอ้โห เหลือป้ายสุดท้ายเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กครับ
กล่องเล็กเล็กไหมเล็กไหมเล็กไหมโอ้
เล็กครับขอยเล็กขอยเล็กขอยเล็ก ใหญ่ครับโอ
ยเป็นกล่องใหญ่นะฮะคุณจิรศักดิ์นะฮะวางสายสนิทด้วยพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
้
สายต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรฮะชื่อจริงเลยนะครับ
สายชนครับ
สายชนจากจังหวัดอะไรครับ
อ่านครยกครับ
นครนายกนะเอาละเล่นเลยคุณสายชน ป้ายแรกเปิดแล้วนะครับเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่
นครยก
ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
อ่ากองเล็กครับ
กล่องเล็กนะเบาเสียงทีวีด้วยนะ
เออ
ครับครับ
ครับผมอ่ากล่องเล็ก
กองเล็กครับ
เล็กครับผม
ป้ายสุดท้ายเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ขอใหญ่ขอใหญ่โอ้โห
เล็กครับผมแหม
เป็นกล่องเล็กไม่ได้จริงๆวางสายสนิทด้วยพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแฟนคลับของเราทุกท่านเลยนะครับที่รับชมรายการของเราด้วยดีเสมอมานะฮะ
ฮะ
โทรเข้ามาเลยนะฮะศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
นิรันดร์ชัยนาทครับ
นิรันดร์จากจังหวัดชัยนาทนะชมทุกวันหรือเปล่า
ทุกจันทร์ถึงศุกร์ครับ
ทุกจันทร์ถึงศุกร์ไม่ทำมาหากินอะไรกันเลยเนาะ
ทำอยู่บ้าน
อ๋อทำอยู่บ้าน
ครับผม
<laughs> เปิดเลยป้ายแรกนะครับอ่ะ เป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กครับ
กล่องเล็กขอให้เล็กคุณต๋องขอให้เล็ก
ขอให้เล็ก
ขอให้เล็กโอ้
เล็กครับผม
ย เหลือป้ายสุดท้ายตั้งสติดีๆนะฮะเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กครับ
กล่องเล็กนะ
กล่องเล็กนะขอให้เล็ก
เล็กไหมเล็กไหมเล็กไหมโอ้โห
ใหญ่ครับผม
เป็นกล่องใหญ่นะฮะไม่ได้จริงๆนะพรุ่งนี้โทรมาใหม่วางสายสนิทด้วยขอบคุณมากสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับเนี่ย
ธัญพัฒน์ค่ะ
ธัญพัฒน์จากจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพมินบุรีป่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคจำได้เสียงอย่างนี้มาจากมินบุรี
ค่ะ
แหม่แม่นมากเลยนะฮะ
<laughs> อ่ะเปิดเลยนะป้ายแรกเอาละครับ เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่ครับผม
กล่องใหญ่พี่ต๋องกล่องใหญ่ ใหญ่ไหมใหญ่ไหมใหญ่ไหม
เล็กครับผมโอ้
โอ้ ยเป็นกล่องเล็กนะครับพรุ่งนี้โทรมาใหม่วางสายสนิทด้วยขอบคุณมากสวัสดีครับ
นี่ฮะ
โทรเข้ามาได้เลยนะฮะของรางวัลเรายังแน่นเปี้ยเลยนะครับยังเหลือสี่ป้ายเงินสด หนึ่งพัน บาทในพลคนขอนแก่นแจกอีก สองพัน บาทนะฮะแล้วก็เป็นเสื้อทีมฟุตบอลเจนิฟูดสมุทรสงคราม
ของที่ระลึกจากทางรายการอ่า
ครับผมมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
โสภิดาค่ะ
ชื่ออะไรนะ
โสภิดา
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 ค่ะ
คนรุ่นใหม่ชื่อง่ายชื่อยากนะไม่ชื่อเสงี่ยมสงบเหมือนคนรุ่นเก่า
จะบ้าเลยไม่ใช่ลูกสาวแกเนี่ย
<laughs> อ่ะจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดสงขลาค่ะ
สงขลา
สงขลาโอ้โหมาไกลด้วยอยากให้ได้อ่ะเปิดเลย ป้ายแรกเจนิฟูดกล่องเล็กนะฮะป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
เล็กหรือใหญ่ครับ
เร็วครับ
ได้ยินไหมครับเล็กหรือใหญ่ครับ
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่อ่าขอให้ใหญ่พี่น้องจังหวัดสงขลาเอาละ
เออใหญ่นะขอใหญ่ครับขอใหญ่ครับใหญ่ครับผมอ่า
ป้ายสุดท้ายเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ เร็วเร็วครับ
เล็กหรือใหญ่ครับเร็วครับ เร็วๆครับคุณ
กล่องเล็กค่ะ
เร็วครับ เล็ก
โอ้
อ่าเล็กเล็กขอให้เล็กเล็กไหม
ใหญ่ครับผม
อ๋อเป็นกล่องใหญ่นึกนานไม่ได้นะพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะครับ
เออนึกนานแล้วนึกนานแล้วไปไปเคลื่อนเคลื่อน
<laughs> มันเคลื่อนนะแล้วแต่ดวงนะแล้วแต่ท่านจะทายถูกนะครับทายแค่สองแผ่นป้ายเท่านั้นเองสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณอะไรครับ
นิพาพรค่ะ
นิพาพร จากจังหวัดอะไรครับ
นครศรีธรรมราชค่ะ
นครศรีธรรมราชโอ้พี่น้องชาวปากใต้นี่อ่ะ
ครับผมรับชมกันเยอะอ่า
อ่ะเปิดเลยป้ายแรกนะครับอ่าแล้วครับ เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ฮะ
ใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่กล่องใหญ่
ใหญ่นะกุ้งใหญ่นะใหญ่นะเล็กครับผม
ขอให้เย้ยเป็นกล่องเล็กไม่ได้เลยพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะขอบคุณมากสวัสดีครับโอ้โหพี่น้องมาจากทั่วสารทิศเลยนะทุกจังหวัดภาคเลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากจริงๆนะฮะที่ร่วมเ, เล่นเกมร่วมสนุกกับพวกเรานะครับ
ครับ
ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ยโอ้โห คุณอะไรครับ
ตกใจ
กันจวนสีเกตครับ
อะไรนะ
กันจวนสีเกตครับ
รันจวน
ลั่นจวนจากศรีสะเกษบ่
ครับ
เออเปิดเลยเปิดเลยลั่นจวนหายไปโดนลั่นจวนนี่เนาะอ่ะ
รันจวนไม่ต้องมาพูดนี่กองใหญ่
<laughs> เป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่ครับ
กล่องใหญ่นะรันจวนรันจวนอ่า
ขอใหญ่ขอใหญ่ขอใหญ่ ใหญ่ครับผม
ป้ายสุดท้ายเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กองเล็กครับ
เล็กนะ
ขอให้เล็กขอให้เล็กขอให้เล็กเล็กเล็กครับผมเอาแล้วรันจวนได้ลุ้นแล้ว
รันจวนรันจวนรันจวน เอาละ ของรางวัลเราเจนิฟูดหนึ่งเจนิฟูดสามสี่ห้าป้ายไหน เร็วครับ
ห้าครับ
ป้ายห้า
ป้ายห้านะครับของรางวัลเป็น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 
เป็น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 โอ้โห
โอ้โห
เงินสด หนึ่งพัน บาทดีใจด้วยนะครับ เอาละครับออกไปแล้วเงินสด หนึ่งพัน บาทนะฮะยังพอมีเวลาโทรเข้ามาเลยนะฮะศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้านะครับถ้าอยากสุขภาพดีหันมาดื่มเจนิฟูดนะฮะสั่งเจนิฟูดสั่งช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีจะไปส่งถึงบ้านนะครับ
ครับ
อุดหนุนพี่หยองนะช่วงนี้อุปสรรคชีวิตเขาเยอะมากนะครับ <laughs> ช่วยเหลือกันไปนะครอบครัวกำลังมีปัญหาญาติก็ตายเกลื่อนกลาดไปหมด
ครับผม ครับผม ครับผมอ่า
<laughs> โทรเข้ามาได้เลยนะอ่ามาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
อดิศักดิ์ครับ
อดิศักดิ์จังหวัดอะไรครับ
นราธิวาสครับ
นาราธิวาสอ่ะ
นราธิวาสเอามาบ่อยเหมือนกันอ่า
เปิดเลยคุณอดิศักดิ์ป้ายแรกอ่ะ
โอ้
เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่นะครับ
กองใหญ่ครับ
กล่องใหญ่อ่ะ
กล่องใหญ่นะฮะขอให้ได้เพราะโทรมาหลายครั้งแล้วยังไม่ได้เลยนะครับ
ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ ยังไม่ได้เอาละ
เอาใหญ่แล้วครับผม
เหลือป้ายสุดท้ายเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ไหม
ใหญ่ครับขอใหญ่ขอใหญ่ขอใหญ่
ใหญ่ไหมพี่ต๋องใหญ่ไหม
เล็กครับผมโอ
โอ้ ไม่ได้จริงๆวันนี้เวลาหมดแล้วพี่ต๋องได้เฉลยป้ายดีกว่า
้ เอาเลยครับ
นี่นะฮะนายพลคนขอนแก่นยังรอเสมอพร้อมเงินสด สองพัน บาทนะครับ
ครับผม
อยู่ตรงนี้คือเจนิฟูดกล่องเล็กมูลค่า สองพันสองร้อย บาท
แล้วก็
นี่คือเสื้อที่ระลึกจากเจนิฟูดสมุทรสงครามนะครับ
มูลค่าเจ็ดร้อยบาทนะครับ
วันนี้เวลาหมดหมดเวลาขอบคุณเจนิฟูดผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับ
นะฮะพรุ่งนี้นะฮะโทรมาร่วมสนุกได้ใหม่นะครับอ่ะวันนี้พี่ต๋องชวนชื่น
ครับ ครับ ผมเชษฐ์เชิญยิ้มนะครับ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
จะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย